สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ 2 มิถุนายนนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอาจจะดูเงียบเหงาลงไปบ้างนะครับแต่ก็ยังจะพอมีฟุตบอลลีกรองที่ติดตามชมติดตามเชียร์กันได้นะครับในส่วนของคลิปนี้ผมจะโฟกัสไปที่ 2 คู่นะครับในฟุตบอลซีรี บี บราซิลและพรีเมียร์ลีกไอซ์แลนด์นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลซีรี บี บราซิลนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง 2 ทีมท้ายตารางผีเน่าปะทะโรงผุไปซานดูเปิดบ้านพบคริซิอูมาทั้ง 2 ทีมตอนนี้ฟอร์มแย่จัดนะครับอยู่ท้ายตารางของซีรีบีวันนี้มาเจอกันเองถือว่าเป็นเกมที่คาดเดาค่อนข้างยากนะครับแต่ถ้าเจาะลึกรายละเอียดลงไปศักยภาพของไปซานดูเป็นรองนะครับและพวกเขาเป็นทีมที่เกมรับเปราะเสียประตูง่ายเป็นอย่างยิ่งเจอกับทางคริซิอูมาซึ่งภาพรวมทรงบอลยังพอจะมีจุดให้วางใจได้นะครับเกรดบอลดูดีกว่าเล็กน้อยและที่สำคัญคือสถิติเก่ายามเจอกันคู่นี้ 4 นัดหลังสุดคริซิอูมาทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับด้วยการชนะ 2 เสมอ 2 มาเยือนแบบนี้ผมมองนะครับว่าพวกเขาจะรับมือได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้เจ้าถิ่นไปซานดูขมบางๆเชียร์2หน้าของทางคริซิอูมานะครับเชื่อว่าอย่างน้อยจะสามารถบุกมายื้อเอา1แต้มได้เชียร์คริซิอูมานะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกไอซ์แลนด์นะครับเป็นเกมระหว่างวารูเปิดบ้านพบกับเฟมศักยภาพของวารูดีกว่าเป็นทุนเดิมนะครับและตอนนี้ฟอร์มการเล่นมั่นใจติดเครื่องพวกเขาชนะถึง 4 จาก 5 นัดหลังสุดเกมรุกดุดันยิงได้ต่อเนื่องนะครับวันนี้เล่นในบ้านนะครับรับมือกับทางเฟมซึ่งก่อนหน้านี้ทำได้ดีนะครับแต่การที่แพ้เกมล่าสุดผมมองนะครับว่าจะทำให้พวกเขาเสียโมเมนตัมเสียความมั่นใจพอสมควรเกมรับยำออกนอกรังไม่น่าไว้ใจนะครับวันนี้มาเยือนวารูซึ่งครบเครื่องกว่าเยอะเล่นต่อหน้าแฟนบอลหาเจ้าถิ่นนะครับไม่ใช้โอกาสเปิดกันเองมองว่าสุดท้ายแล้ววารูจะสามารถต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้และมีโอกาสเฮเต็มด้วยการยิงขาดเชียร์วารูนะครับในคู่นี้วันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลลีกรองคืนวันจันทร์นะครับเชียร์คริซิอูมาและวารูขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆวารวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ